วัสดีคุณนาวินจากมานีนะคะเลือบสามจากพ่อน้องบอลขอบคุณค่ะสตอรี่ข้างทางสวัสดีนะคะสตอรี่ข้างทาง ป้าออนก็พ่อน้องบอลจากป้าออนนะคะ มานีก็สวัสดีพี่พวงระยะนะคะ บ้านพี่ คลิปสั้นหนูก็เม้นไม่ได้อ๋อบ้านพี่แพร บ้านพี่แพรคลิปสั้นหนูก็เม้นไม่ได้ จะเป็นที่ใส่ประแจเนาะใส่ประแจแล้วเม้นไม่ได้นะ หลายบ้านอยู่นะคะเราเม้นไม่ได้เนาะก็ได้แต่กดไลค์นะคะ วันนี้เมื่อวานเนาะวีก็ว่างๆเนาะ ไม่ว่างนะคะวันก่อนนะว่าง วันก่อนว่างวีก็กดไปดูเนาะไปกดไปดูว่า ใครที่กดใจให้เราบ้างมากที่สุดเนาะมันขึ้นนะคะมันขึ้นนะ แอบไปส่อง <laughs> แล้วก็ไปกดเนาะไปดูว่าใครเขาจะขึ้นข้างล่างเนาะไม่รู้ใครดูเป็นหรือยังเนาะ คนอาจจะดูเป็นแล้วแต่พี่วีเพิ่งดูเป็นวีเพิ่งดูเป็นเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะ พอเราดูเข้าไปที่ประตูหลังบ้านนะหกเหลี่ยมนะพอเข้าไปที่หกเหลี่ยมเสร็จ แล้วก็ไปกดมันจะมีโปรไฟล์อยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างแล้วก็จะ มีขึ้นว่าใครกดให้เราบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะคนที่ไม่เม้นก็มากดใจให้นะคะขอบคุณผ่านตรงนี้นะคะขอบคุณนะคะ มันจะเห็นขึ้นเนาะว่าใครกดใจให้เราบ้างนะคะ สามารถดูได้นะคะ เข้าไปที่หกเหลี่ยมเนาะแล้วก็จะมีขึ้นข้างล่างว่า คนกดใจให้เราเนาะก็ขึ้นกดไปที่ชุมชนนะคะมันจะขึ้นให้ยาวมาเลยนะ ว่าใครกดใจกี่ดวงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่แพตตี้นะคะ number one นะคะพี่แพตตี้นะ <laughs> พัน up นะคะพี่แพตตี้นะ แล้วก็ต่อมาด้วยห้องที่ สงวนนามนะคะ แอบมากดใจให้วีด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีแอดสามารถจากพี่พวงนะคะพี่เสมอก็ขำนะคะพ่อน้องบอลสวัสดีครับจากสามารถนะคะพ่อออนก็กอดกอดนะคะน้องสามารถสวัสดีค่ะจากตุกกี้นะคะพ่อออนสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะสตอรี่ข้างทางสวัสดีค่ะจากพี่เสมอนะคะสวัสดีสตอรี่ข้างทางจากพ่อจากสามารถนะคะพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจากตุกกี้นะคะขอบคุณอิโมจิจากพี่พวงนะคะสวัสดีคุณวีสวัสดีเช่นกันนะคะสตอรี่ข้างทางค่ะ คุณเพนนะคะสวัสดีแม่พวงแก้วจากมันนี่มีตังนะคะตุกกี้สวัสดีค่ะจากพ่อน้องบอลนะคะ พี่พวงสวัสดีค่ะจากตุกกี้นะคะพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจากมันนี่มีตังนะคะ สวัสดีบ่าวเอ็ม <coughs> จากสตอรี่ข้างทางนะคะสวัสดีก็ได้ค่ะคุณวี จากป้าออนนะคะมีตังสวัสดีค่ะ จากตุกกี้นะคะขอโทษนะคะ <coughs> เส้นเสียงหายนะดื่มน้ำก่อน ผู้เฒ่าเอาไปว่ามาเสียงก็เสียหายเนาะพี่น้อง ดื่มน้ำนะคะ เข้าเส้นเสียงหาย <laughs> สวัสดีค่ะมันนี่มีตังและกิน สวัสดีค่ะเที่ยวทุกที่กับมันนี่นะคะจากพี่พวงนะคะทักทายจากมันนี่มีตังนะคะอย่าไปค่ะขอบคุณค่ะพี่เสมอสวัสดีแม่พวงจากสตอรี่ข้างทางนะคะพี่โกศลสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะใครมีธุระใครมีแว้นเพื่อนๆขึ้นเข้าไปแว้นได้เลยนะคะตามสบายนะคะ สวัสดีสตอรี่ข้างทางจากพี่พวงนะคะสวัสดีพี่เสมอจากสตอรี่ป้าออนสวัสดีค่ะจากสตอรี่นะคะสวัสดีป้าออนจากพี่พวงนะคะเที่ยวทุกที่กับมันนี่สวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะสวัสดีพี่โกศลจากสตอรี่นะคะพี่พวงสวัสดีค่ะจากป้าออนนะคะ สวัสดีคุณตุ๊กกี้จากสตอรี่นะคะแม่พวงไหว้ครับจากพ่อน้องบอลนะคะ เที่ยวทุกที่สวัสดีค่ะจากสตอรี่พ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจากสตอรี่ผมขอตัวไปแว้นก่อนพี่วีครับตามสบายครับสามารถตามสบายนะคะ ใครไปแว้นไปแว้นได้นะคะไม่ต้องอยู่เต็มจะก็ได้เนาะ เข้ามาทักทายก็ดีใจแล้วนะคะขอบคุณป้าออนนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะป้าออน ยายโกศลสวัสดีค่ะจากพ่อน้องบอลนะคะ Hi my friend ดีดี ดีดี Good morning นะคะ สวัสดีค่ะพ่อน้องบอลจากมานีนะคะมานีสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะสตอรี่ข้างทางก็ทักทายทุกคนนะคะพี่ดารุณีสวัสดีค่ะพี่ดารุณีพี่โกศลก็ตกใจนะคะ เลิกจากพี่พวงนะคะขอบคุณนะคะแสดงมานานแล้วนะ ในโดดก็ขำนะคะพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจาก พี่โดดนะคะสวัสดีคุณวิทย์สวัสดีคุณแสงดาวนะคะเลิฟ29ขอบคุณค่ะคุณแสงดาวพี่ดารุณีสวัสดีค่ะจากแสงดาวนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูแล้วขอบคุณพี่วีค่ะ ไปดูได้เนาะทุกที่พอเรากดเลื่อนไปใช่ไหมไปที่หกเหลี่ยมใช่ไหมไปดูแล้วก็มันจะขึ้นว่าใครที่กดใจให้เราเนาะอยู่ตรงนั้นนะคะมันจะขึ้นแล้วเราก็กดไปที่ชุมชนที่ตัวคนเนาะ แล้วมันจะขึ้นอันดับนู้นอันดับนี้นะคะลองดูนะคะทุกคนเนาะ